ครับนี่ครับ ผมมักเป็นเนื้อติดมันนี่ครับเนื้อเศษเนื้อติดมันครับ เอามาอ่อมนี่โอ้
อ่อมเนื้อติดมันครับพี่น้องมื้อนี้ เอาแบบใส่น้ำปลาร้านะครับบ่ได้ใส่บีบ่ได้ใส่เพียนะครับพี่น้อง เอาแบบอ่อมแบบใส่ผักชีลาวใส่ผักอีตู่ใส่สมุนไพรหอมๆเนียนๆครับพี่น้อง มา น้องมันแซ่บครับพี่น้อง นี่ ใส่สมุนไพรหอมๆ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับวันนี้มาพบกับบ่าววันแซ่บนัวครับผมมักก็กดไลค์ถึกใจก็กดแชร์ด้วยครับพี่น้องจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังแรงใจให้บ่าววันครับผมบ่าววันอย่าหาแนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องมาให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งครับผม มื้อนี้บ่าววันได้แนวแซ่บมาสู่กินอีกแล้วครับ เป็นแกงอ่อมครับเป็นอ่อมซี้นนะครับหรืออ่อมเนื้อใส่สมุนไพรหอมผักอีตู่ใบมะกรูดตะไคร้หมู่นี้แหละครับแล้วก็มีนี่ครับ สมุนไพรบ้านๆของเฮาเนี่ยแหละครับขาดบ่ได้ครับผม โบ๊ะหอมดีขนาดครับผม ซี้นนี่ติดมันใส่น้ำปลาร้านะครับบีบ่ใส่เพียบ่ใส่เอาแบบอ่อมแบบบ้านๆเป็นเมนูบ้านๆของแต่ละเฮียนที่เฮ็ดกันนะครับ แบบอ่อมทั่วไปเลยครับหอมห่วยๆครับพี่น้องบัดนี้ผักกับเฮาก็มีเป็นมะระบักแข้งครับไก่ทอดมากินกับจักหน้อยข้าวเหนียวร้อนๆนี่ บอกได้เลยคำเดียวครับพี่น้องเข้ากันดีขนาด <laughs> มาครับมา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 แซ่บๆนำกันครับ อุ้ยคักขนาดเลยครับ คิดอยากกินอ่อมซี้นเที่ยงๆครับผมมื้อนี้ วันอาทิตย์นะครับเที่ยงๆครับ มาครับหาข้าวมาพี่น้องอุ้ยข้าวเหนียวคำใหญ่จ้ำคือสิคักกันดีเดียวนี่ครับ ผมมักเป็นเนื้อติดมันนี่ครับเนื้อเศษเนื้อติดมันครับ เอามาอ่อมนี่โอ้ย อืม ก็มันไม่ได้ยำครับ ก็มันไหลลงคอเลย <laughs> มันเหนียวดิพี่น้องนุ่มนวลในปาก เนี่ยมาวันมักจุดนี้นะครับ บ่ต้องอ่อมโดน บ่ต้องแกงโดนให้มันเปื่อยครับมันนิ่มอยู่แล้วครับ ใส่ผักชีลาวใส่ ผักอีตู่ครับนี่หอมๆบ้านๆหยอดน้ำปลาแดกนะครับ แต่งขาบ่ได้สมุนไพรครับ อืม ให้กินนี่ไงสะใจได้ เคี้ยวง่ายให้เก่าครับ หืม แซ่บ อืม สมุนไพรนี่ขาดไม่ได้ครับ ใส่อ่อมใส่แกงใส่ได้หมด อืม ป๊าดพี่น้องเอ้ย หมดความแซ่บกับมันอยู่นี่แหละครับ เฮ็ดแบบสูตรลาวๆแต่งเฮาหยอดรสดีนิดนึงนะครับ ใส่น้ำปลาแดกใส่ผงชูรสรสดีนี่แหละครับ โอ้หมดคำสิเว้า ละมักขนาดเลยครับแบบนี้ หืม บางคนมันก็ไปกินมันเนี่ยครับ แต่งเนื้อน้ำมาออมมันสิมันหยาบพี่น้อง มันเหนียว ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆครับ ผักเอามาประดับซื้อดอกพี่น้อง นี่ครับตรงซี่ อืม อืม ผมอยากครับ พี่น้องอยากให้ อยากกินนี่อย่างเงื้ออยากให้บ่าววันกินหยังก็พิมพ์มาได้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววันจัดให้ครับผม หาทำแซ่บมาสู่ กินครับนี่ จ้ำข้าวคำใหญ่เนี่ยครับ คักขนาด อื้อหือ ปวดคักขนาด อืม ยอด เป็นเมนูที่แบบประจำบ้านเลยนะครับเนาะเมนูนี่ผมว่า คันแม่นอีสานนี่ยังสุดๆเด้ครับ อีสานนี่เมนูประจำบ้านเลยพวกต้มพวกอ่อมครับ แล้วก็ป่นครับพี่น้อง กินนี่น่าจะเป็นเนื้ออ่าเป็นมันของเนื้อเสือครับนี่ตัวนี้จะเหนียวจักหน่อยนี่ อืม เอ็นแก้ว มันได้เป็นเอ็นแก้วครับ กึบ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 เลย <coughs> โอ้คักขนาดครับพี่น้องแซ่บของแท้ดิครับนี่ เนี่ย วันมาขนาดครับ อืม จานบักใหญ่ครับครึ่งกิโล ขั้นกินนี่ไงสะใจสะใจไปเลยครับ โอ้นี่ครับเห็นปะ นี่ครับ อืม บ้า สุดยอดครับ แซ่บครับ กินแล้วว่ามันจะได้เรียนอ้อมสนามถึงสามรอบบ่ครับพี่น้อง มันอันนี้กินแล้วบ่วินนี่พี่น้อง มีความรู้สึกว่าวินหรือ มันหอม ถ้าเอาไปย่างอ่ะเนื้อแดดเดียวเนี่ยบ่วันก็มักแบบนี้เนี่ยมักติดมันได้เป็นหยังผู้อื่นเขาบ้านกินเนื้อบ่วันน่ะจับแต่แต่ตอนมันพี่น้อง อืม สุดยอด อื้อหือ ป่ะ อืม ฟินครับพี่น้อง อืม เต็มปากเต็มคำ วันหันกินยังไงเลยมันจะสะใจ อืม เป็นทางเขียวไปแล้วพี่น้อง สุดยอดครับ อืม ผักมันหอมดีว่ะ ข้าวเหนียวหอนมันเข้ากันขนาดนะครับพี่น้องนะแซ่บ อืม เอ้า ข้าวเหนียวหมดพอดีพี่น้อง ซื้อข้าวมายี่สิบบาท เอามาอุ่น อุ่นใส่ซึ้งร้อนๆกินกับนี่นะพี่น้องเฮ็ดอันนี้แล้วอะ อุ่นพอดีเลย สุดยอด อื้อหือ เพราะมันคืออยากไปพี่น้อง จัดเลยครับ อยากกินอ่ะ อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง บู๊ย คักขนาดครับหอมไม่ห่วย ไป บอกได้คำเดียวว่าแซ่บมากครับพี่น้อง โอ้ สมอยากครับ จังใดบ่าววันขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้เข้ามาติดตามรับชมนะครับบ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าววันขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ